แค่เรารู้สึกว่าทำไมคนกลุ่มเนี้ยเขาน่ารักจังเลยมันแบบ
แล้ววันเนี้ยผมไม่เคยกลัวอะไรเลย เพราะผมเชื่อมั่นว่าพระเจ้าอยู่กับผมอยู่แล้ว
ที่เราจะมาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันข่าวดีกันนะคะ มิ้นอยากให้ทุกคนได้ทำความรู้จักโครงการนี้มากขึ้น ด้วยวิดีโอแนะนำโครงการชิ้นนี้ค่ะ
หากคุณกำลังเหนื่อยล้า แบกภาระหนัก รู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจ อย่าเพิ่งหมดหวัง
และสิ่งที่คนต้องการมากที่สุดเนี่ยคือสันติสุขที่แท้จริง
ข่าวดีเพื่อทุกคน ข่าวดีเพื่อทุกคน องค์พระเยซูทรงเป็นความหวังของประเทศไทย พระองค์ช่วยฉันได้ ให้พ้นความทุกข์ใจ เพียงเปิดหัวใจและมอบชีวิตให้กับพระองค์ ข่าวดีเพื่อทุกคน ข่าวดีเพื่อทุกคน องค์พระเยซูทรงเป็นความหวังของประเทศไทย พระองค์ช่วยฉันได้ ให้พ้นความทุกข์ใจ เพียงเปิดหัวใจและมอบชีวิตให้กับพระองค์
ไถ่บาปต้นเหตุแห่งปัญหาและความทุกข์ได้ องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงสละพระชนเพื่อไถ่บาปให้กับทุกคนแล้ว เพียงเปิดใจรับข่าวดีนี้เข้ามาในชีวิต ยอมรับการเปลี่ยนแปลง เชื่อและวางใจในข่าวประเสริฐอันเป็นความหวังนี้ เพื่อการฟื้นฟูร่างกายและเยียวยาจิตใจ เกิดการคืนดีในความสัมพันธ์ มองเห็นถึงคุณค่าของตนเองจากพลังความรักอันบริสุทธิ์นำมาซึ่งความสุขของชีวิตที่แท้จริง และไปถึงซึ่งชีวิตนิรันดร์
คือพระเยซูที่เป็นความหวังพลังยิ่งใหญ่ ข่าวดีเพื่อทุกคน ข่าวดีเพื่อทุกคน องค์พระเยซูทรงเป็นความหวังของประเทศไทย พระองค์ช่วย
นะคะเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือระดับนานาชาติ ที่นำโดย Empower 21 โดยมีภารกิจหลักก็คือให้ทุกคนบนโลกใบนี้เนี่ยได้ยินข่าวประเสริฐภายในปี 2033 นะคะ Empower 21 เป็นเครือข่ายนานาชาตินะคะของผู้ประกาศข่าวประเสริฐ คริสตจักร แล้วก็พันธกิจต่างๆ มีความประสงค์ในการที่เราอยากจะร่วมมือกันในการสร้างความพร้อมให้กับคริสตจักรท้องถิ่น จัดประกาศข่าวประเสริฐขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการ
แหนงนะครับที่มาร่วมใน งานแถลงข่าวในบ่ายวันนี้นะครับผมรู้สึกเป็น
และขอเรียนเชิญผู้ปกครองจินดาขึ้นถ่ายภาพร่วมกันด้วยค่ะ เชิญคุณเบสณัฐพงศ์ผู้ภักดีวงศ์ค่ะ เชิญคุณไม้ภัทรเดชค่ะ เชิญคุณซาร่าพงปันค่ะ แล้วก็ เรียบร้อยไหมคะเอาเดี๋ยวขอกล้องหน้านิดนึงค่ะ กล้องวิดีโอด้านหน้านะคะ
ดีเพื่อทุกคน องค์พระเยซูทรงเป็นความหวังของประเทศไทย พระองค์ช่วยฉันได้ ให้พ้นความทุกข์ใจ เพียงเปิดหัวใจและมอบชีวิตให้กับพระองค์
คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากเลือกพระเจ้า อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเชื่อมั่นในพระเจ้า แล้วก็อยากเลือกที่จะมาติดตาม แล้วก็เชื่อในพระเจ้า
หนูก็ไม่เคยคิดว่าหนูจะเปลี่ยนศาสนาแต่แค่เรารู้สึกว่าทำไมคนกลุ่มเนี้ยเขาน่ารักจังเลยมันแบบ หนูรู้สึกว่าแบบหวังอะไรปะเนี่ยช่วยอะไรขนาดนี้
<laughs> ทำไมมันดูดีจังใช่ไหม
ช่วยแบบทุกเรื่องจริงๆค่ะแล้วก็ใช้เวลาหลายปีค่ะในการที่จะคือเราเป็นคนระมัดระวังตัวเองเราก็จะ มีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอะจะต้องได้อะไรจากเราแหละอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเขาคาดหวังอะไรหรือเปล่า
ใช่เราคิดเรื่องนี้ตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งคือเข้าวงการแล้วก็ด้วยความที่เด็กมากแล้วก็เป็น ของพี่เต้นคือแบบว่าไม่ใช่พิมพ์นิยมของหนูก็คือไม่ได้ไทยเป็นคนไทยเลย
อุ๊ยแต่เรามงลงนะ
ในเมื่อ หนูเป็นคนพูดตรงทุกประเด็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยความที่เด็กด้วยบางทีก็อาจจะขาดความรอบคอบเพราะฉะนั้นก็จะเจอประเด็นดราม่าเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนเด็กๆเวลาเราเถียงพ่อเถียงแม่เนาะเราก็จะรับการอภัยในบางเรื่องที่มันไม่ได้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อ่า
ในใจลึกๆก็คิดว่าพระเจ้าไม่ช่วยหรอกเพราะว่าพระเจ้าน่าจะช่วยแต่คนที่ทำถูกหรือเปล่า
เพราะเราผิดจริงเราควรจะต้องแบบ
ใช่เราผิดเรา
คล้ายๆกับทุกๆคนแหละครับเราจะสังเกตว่าในชุมชนคริสเตียนเนี่ยเขาดูมีความสุขกันดี
อืม
และเขาก็รักกันดี นั่นแหละเป็นจุดที่ตอนที่ผมอยู่ป.6 อายุ 11เนี่ยผมตัดสินใจเลยว่านี่แหละชีวิตที่ผมอยากจะเป็น
อ่า
และนี่คือสังคมที่ผมอยากจะอยู่
ปุ๊กลุกเจอเหมือนกัน คนสุดท้ายของเราคุณเบส เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าจุดเปลี่ยนเกิดจากอะไรแบบไหนคะ
ครับ
ชอบให้คนท้าทายพระเจ้าชอบให้คนตั้งคำ ที่เขาพูดกันมันเป็นแบบนี้นี่เองก็ได้ทีนี้คำถามสุดท้ายเลยค่ะอยากจะถามทุกท่านเหมือนกันมิ้นอยากรู้ว่าหลังจากที่เรามีจุดเปลี่ยนเราได้มาเชื่อพระเจ้ามิ้นอยากรู้ว่าสี่ท่านก็คนละสายงานอาชีพ
จนกระทั่งมาเจอปุ๊กลุกนะครับปุ๊กลุกเนี่ยเขาดีกับผมโดยที่เหมือนที่ปุ๊กลุกบอกว่าเวลาเราเจอคริสเตียนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนพวกนี้เขาดีจังเราต้องการอะไรกับเราแน่ๆเลย
ค่ะ อืม
แต่ปุ๊กลุกก็ทำอย่างนั้นกับผมอยู่ 2-3 ปีจนผมเชื่อแล้วว่าเขาทำอย่างนั้นจริงๆจากใจผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะผมลงไปโบสถ์ดู พอไปโบสถ์แล้วเนี่ยก็ได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับแต่ก็ใช้เวลานานมากกว่าจะ โยนทุกอย่างทิ้งแล้วมาเดินกับพระเจ้าเลย
ค่ะ
ใช่แต่สิ่งที่ผม ได้จากพระเจ้าอาจจะไม่ใช่เงินทองเงินทองก็มาด้วยเยอะด้วยแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสันติสุขที่พระเจ้าให้กับผม
<laughs> ค่ะ
นะครับชีวิตที่ผมดำเนินอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เราไม่มีอุปสรรค
อืม
ไม่ใช่เราไม่มีทุกข์เรามีเหมือนเดิมอาจจะหนักกว่าที่เราเคยมีด้วยแต่มุมมองของเรามันเปลี่ยนไป
ค่ะ
มันเป็นแค่บางสิ่งบางอย่างที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ผ่านไปแค่นั้นเอง แล้ววันนี้ผมไม่เคยกลัวอะไรเลยเพราะผมเชื่อมั่นว่าพระเจ้าอยู่กับผมอยู่แล้ว
อืม
ทุกๆครั้งในทุกๆอุปสรรคในชีวิตและผมก็ผ่านมันมาได้ทุกครั้งเพราะฉะนั้นอุปสรรควันนี้ผมไม่กลัวพระเจ้าอยู่กับผม ผมใช้ชีวิตแค่นี้เลยครับ
โอ้ขอบคุณคุณไมค์มาก
หลุมของชีวิตหรือช่วงที่เราต้อง